สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับราศีกุมนะคะ หรือลัคนากุมค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 20 มกราคมไปจนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ค่ะ พลังงานตัวตนหลักของราศีกุมนะคะ คุณเป็นคนที่ สวีทหวาน รักใครก็ทุ่มเทมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบสมถะค่ะ เรียบง่าย อยากมีคู่รักคู่ชีวิต อยากมีกิจการส่วนตัว อยากมีความสำเร็จ อยากมีคนรักที่เข้าใจกันแล้วก็อบอุ่นมั่นคงอยู่ในนั้นนะคะ เป็นคนที่รักธรรมชาติด้วยนะคะ ซึ่งตรงกันข้ามกับความเป็นจริงอะค่ะ บางท่านอาจจะเจอกับรักต่างวัยนะคะ หรือการบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ไลฟ์สไตล์ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ หรือการไปรู้ความจริงบางอย่างอะค่ะ ทำให้ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวเหงา ทำได้เพียงแค่คิดถึงอะนะคะ และชีวิตก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปค่ะ การเริ่มต้นใหม่ บางท่านทำงานกลับบ้านนะคะ ซึ่งเก็บความรู้สึกเอาไว้ข้างในใจเพียงแค่คนเดียวค่ะ ในด้านของหน้าที่การงานนะคะ มีการก้าวหน้าพัฒนาเปลี่ยนแปลง มีการเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดี แต่ในด้านของหัวใจรู้สึกว่าเหมือนไปทำงานแล้วกลับมาที่เก่าที่เดิมความรู้สึกเดิมๆแบบนี้ค่ะ รอคอยการเริ่มต้นใหม่ อยากมีคู่รักคู่ชีวิต อยากแต่งงาน อยากมีความรักที่มั่นคง อยากคืนดี อยากมีชีวิตคู่ที่ เป็นพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การก่อร่างสร้างตัวด้วยกันเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อะนะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดของคนรักของราศีกุมบ้างนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ พลังงานตัวตนหลักของเขาก็เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ รักครอบครัวค่ะ รักเด็กค่ะ ตอนนี้เราอาจจะห่างกันนะคะ ต่างคนต่างอยู่หรือการห่างกันสักพักกันนะคะ ถ้าคุณไม่ไปตกหลุมรักคนที่เขามีเจ้าของหรือว่ารักกันอยู่ดีๆมีคนก้าวเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เรา รู้สึกอึดอัดและต้องปรับตัวค่ะ ระหว่างการเป็นผู้นำหรือการเป็นตัวตนของตัวเองมากจนเกินไป ความแตกต่างนะคะ สังคม และเหตุผลนะคะ ที่อาจจะไม่ยอมกันหรือไม่ฟังกันนะคะ สิ่งที่ต้องเลือกและตัดสินใจที่มันมีความกลัวความระแวง เก็บซ่อนลึกไว้ข้างในหัวใจหรือจิตใจหรือความรู้สึกเหล่านั้น บางท่านนอกจากไม่คุยกันแล้วเนี่ย มีโอกาสบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันได้ด้วยนะคะ หรือไม่คุณอาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขาเหมือน ยังดูกักความสัมพันธ์ยังไม่เคลียร์ตัวเองอะค่ะ เป็นคนที่มีความรักแท้ก็จริงอะนะคะ แต่ว่ารักยากลืมยากอย่างเงี้ยค่ะ ในการที่จะเริ่มต้นใหม่อะนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยค่ะ หรือไม่ก็ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ชัดเจนเลยก็ได้นะคะ ไม่ชัดเจนเพราะไม่ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนเพราะว่าเรามีความแตกต่างกันมากจนเกินไปนั่นเองอะค่ะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ เดิมๆเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เป็นอยู่แบบไหนก็เป็นอยู่แบบนั้นนะคะ คุณซื่อสัตย์และรักเขาคนเดียวเท่านั้น วางหัวใจไว้แล้วนะคะ อาจจะวางทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่หรือคนเก่าคนใหม่ คือ เหมือนสุสานของหัวใจที่เราปล่อยวางไว้แล้ว แล้วเป็นอะไรแบบเรื่อยๆชิวๆอะค่ะ และการรอคอยอะนะคะ ส่วนคนรักก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันดีอยู่แล้วอะ และไม่ชอบให้ใครบังคับด้วยอะค่ะ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาของการปรับตัวเพื่อการเริ่มต้นใหม่นะคะ ความทุกข์ที่ต้องเคยชินนะคะ เลือกแล้วก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้นั่นเองอะนะคะ ความรักที่มีปัญหาค่ะ ยิ่งเงียบยิ่งสับสนอยู่ในวังวนของความรู้สึกของตัวเองอะนะคะ เริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้ค่ะ ก็น่าจะเป็นช่วงของการห่างกันสักพักหรือว่าพักเรื่องของหัวใจอะค่ะ ไปแบบเรื่อยๆช้าๆ การปรับตัวการ รอคอยการเปลี่ยนแปลงอะนะคะ หรือว่าหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นั่นเองอะค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีกุมหน่อยนะคะ เขาบอกว่าเขาเข้าใจนะคะ แล้วก็เขาก็ยอมรับความจริงด้วยอะค่ะ คุณคือทุกอย่าง คือสิ่งที่ดีที่วิเศษที่สุด เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่เขาไม่มีใครอะค่ะ คุณเหมือนเป็น ของขวัญที่วิเศษที่สุดที่เข้ามาในชีวิตของเขาอะนะคะ แต่ทีนี้ตัวเขาอาจจะยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองมากพอค่ะ มีปัญหาบางอย่างที่ผูกมัดเขาไว้อยู่ แต่เขาก็รักคุณนะคะ คือ มี2กรณี ถ้าเราเป็นเพื่อนก็ยังคงเป็นเพื่อนอยู่ รอให้เขาเคลียร์ตัวเองก่อน กรณีที่2ก็คือ คุณอาจจะไปตกหลุมรัก พ่อไม่แม่ไม่นะคะ ก็เป็นกรณีแรกแหละ รอให้เขาเคลียร์ตัวเองก่อนเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่เข้าใจกันเนี่ยค่ะ ในด้านของความแตกต่างอะไรต่างๆอะนะคะ เขาก็ยังรักและผูกพันกับคุณ อยากให้เราเป็นเหมือนอดีตช่วงเวลาที่เข้ามาแล้วก็ เราเข้าใจกันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วรู้สึกว่ายึดมั่นถือมั่นหรือผูกมัดมากจนเกินไป อยากได้ทั้งคู่รักคู่ชีวิตแล้วก็เพื่อนที่ดีที่สุดด้วยค่ะ หรือการ รักในธรรมชาติของกันและกันนะคะ การปรับสมดุลอยู่ด้วยกันไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนแปลงหรือว่าเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราศีกุมล่ะคะมีอะไรจะบอกกับคนรักบ้างคะ คุณให้เวลาเขาได้คิดได้ตัดสินใจค่ะ หรือว่าใช้เวลาของเขาให้มากที่สุดอย่างเงี้ยนะคะ บอกให้เขาว่ามีความสุข ส่วนความทุกข์ฉันรับไว้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอยากให้เขามีเวลาให้กับคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์พัฒนา อยากมีคุณค่า อยากแต่งงาน อยากตั้งครรภ์ อยากเป็นคุณพ่อคุณแม่ อยากใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขอะค่ะ แต่ตอนนี้คุณปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิต การ friendly การเข้าสังคม การมีเพื่อน การมีสังคม การหน้าที่การงานอะไรของเขาใช้เวลาให้ ที่สุดแล้วค่อยกลับมาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณรอได้นะคะ คุณไม่รีบ แต่คุณต้องการความรักที่มีเหตุผล มีอนาคต แล้วก็มีคุณภาพอะค่ะ คุณให้เขาเลือกอะนะคะ คุณรอคอยอย่างใจเย็นเลยนะคะ แล้วคุณก็คิดว่า วิธีการที่คุณทำอะ มันเป็นพลังงานดึงดูดอะค่ะ ให้เขาเข้ามารักคุณสนใจในตัวคุณอะนะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์แปรปรวนด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการระเบิดเวลาระเบิดอารมณ์ การทะเลาะกัน สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันอาจจะเกิดขึ้น หรือว่าเรื่องราวที่จบลงไปแล้วทำให้คุณต้องมาปิดกั้นหรือการอยากอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่มีเสน่ห์นะคะ เพื่อดึงดูดให้เขาเข้ามาสนใจในตัวคุณนั่นเองนะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ชัดเจนแล้วดูน่าเบื่อค่ะ แต่ก็ตัดใจจากกันไม่ได้นะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีกุมนะคะ บางครั้งการตั้งคำถามเนี่ยมันอาจจะเกิดจาก ความกังวลใจความระแวง ความไม่มั่นใจในตัวเองของคุณหรือเปล่านะคะไพ่บอกว่าถ้าเราเลือกสิ่งไหนแล้วเนี่ย ถ้าคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับในตัวเลือกแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องมองหาความเคลียร์ความชัดเจน หรือว่าคนรอบข้างที่จะมาแบบ support หรือว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จงเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ก้าวไปทำในสิ่งนั้นในศรัทธาในความเชื่อใจของคนรักของความสัมพันธ์ หรือว่าการมั่นใจในตัวเองเป็นตัวของตัวเองนะ ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเอง เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างมีเหตุผลนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดและมีความสุขที่สุดที่คุณต้องการ และสิ่งนั้นต้องมองเห็นอนาคตด้วย บางครั้งเราอาจจะยึดติดอยู่กับอดีตเก่าๆก็ได้นะคะ ไม่มีอะไรที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หนึ่งก็คือ ลืมอดีตแล้วเริ่มต้นใหม่อะค่ะ เปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ กับ2ก็คือเปลี่ยนแปลงเส้นทางเดินของตัวเองไปเลยอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วอะค่ะ เลือกอะไรก็ตามที่ไม่ใช่การยึดติดหรือการเหยียบย่ำอยู่กับที่โดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เลือกอนาคตที่มองเห็นอนาคตข้างหน้าจริงๆ แล้วก็ความสุขอะค่ะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับราศีกุมด้วยค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดราศีกุมบ้างนะคะ คุณเป็นไงบ้างคะ คนโสดนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้น่าจะเก็บตัว มีความคิดมากมาย อยากมีเงิน อยากมีบ้าน อยากมีรถ หรือบางท่านอาจจะมีพร้อมหมดแล้วนะคะ อยากมีคนรักอะค่ะ แต่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ รักด้วยสติ รักแล้วก็อยากที่จะเป็นคู่รักคู่ชีวิตและแต่งงานเลยค่ะ และคุณคิดว่าการเงินสำคัญนะคะ ความพร้อมทุกอย่างค่ะ คุณต้องมีพร้อมทุกอย่าง บางท่านอาจจะเจอกับคู่รักคู่ชีวิตที่มีความแตกต่างกันมากๆเลยก็ได้นะคะ การทะเลาะกับตัวเอง ความไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ friendly มีเสน่ห์ เข้าสังคมอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณก็ชอบเขา คุณเป็นคนที่ไม่กลัวความลำบาก แต่ไม่รู้ว่าคู่รักคู่ชีวิตที่จะเข้ามาที่คุณเลือกแล้วชอบเขาเนี่ยค่ะ เขาจะยอมลำบากกับคุณไหมประมาณนี้นะคะ ในเดือนสิงหาคม แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นไงบ้างคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาอีกไหมคะ เปิดใจที่จะเรียนรู้คนใหม่ๆนะคะ ในปักนี้คนโสด จะมีคนใหม่ๆที่เข้ามาค่ะ แต่คุณไม่ได้ตัดสินใครหรือว่าตัดสินใจเลือกใครทั้งนั้นนะคะ อารมณ์สีเทาๆของตัวคุณเองค่ะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการคิดลบหรือคิดไปเองนะคะ ความเหงา อาจจะทำให้คุณ เปิดใจแล้วก็เรียนรู้คนใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่า เรียนรู้กันไปแบบช้าๆนะคะ มีโอกาสเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายรักเพศเดียวกันได้ด้วยค่ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มังกรพฤษภกันค่ะ กุมตุลเมถุนได้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณไม่รีบอะค่ะ คุณอยากจะไปแบบช้าๆนะคะ นานแค่ไหนก็จะรอค่ะ ถ้า คนคนนั้นเป็นรักแท้ของคุณนะคะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ คนใหม่ๆ มีหนึ่งคนในนั้นนะคะที่เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นคนที่เข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณเอง แต่ว่าคือเขาเข้ามาแบบชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะ เป็นคนต่างชาติได้ด้วยค่ะ แต่ว่า คนคุยคนนี้ ยังไม่ได้ใจคุณก็ได้ เพราะคุณรู้สึกว่าเขาอาจจะดีแล้ว แต่ว่ายังไม่ใช่ หรือไม่ก็คุณอาจจะยึดติดกับบางอย่างก็ได้นะคะ หรือไม่ก็บางครั้งก็อยากมีใครสักคน บางครั้งก็ยังรู้สึกว่ารักอิสระอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาแล้วดีไหม แม่หมอมองว่า ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อะค่ะ หรือการเปลี่ยนใจอะนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ เพื่อให้เราปรับสมดุลหรือว่าหาสิ่งที่ใช่ที่สุดให้กับตัวเองอะนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดราศีกุมหน่อยค่ะ บางครั้งอย่ามองหา ปัญหาจากคนอื่นเลยนะคะ มองปัญหาจากตัวเราเองนี่แหละค่ะ บางครั้งเราอาจจะคิดว่างานนี้ไม่ดี เพื่อนไม่ดี คนรักไม่ดี แล้วเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่จริงๆแล้วปัญหามันอยู่ที่ตัวเราและไม่ได้ถูกแก้ไข เราก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้ค่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อค้นหาสิ่งที่ใช่เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าเราต้องกลับมาดูที่ใจของตัวเองด้วยนะคะ แก้ปัญหาให้ถูกจุดนะคะ แก้ที่ตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นะคะ ถ้ารู้ถึงเป้าหมายหรือความต้องการของตัวเองหรือว่าปัญหาค่ะ ก็ต้องรีบจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ก้าวไปข้างหน้าค่ะ เลือกสิ่งที่ใช่ที่ดีสุดให้กับตัวเอง แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดการปฏิบัติกับคนรอบข้าง หรือว่าคนที่เขามาชอบเรา ไม่ว่าเราจะชอบเขาหรือไม่ชอบเขาก็ตาม พูดความจริงด้วยความเมตตานะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะอายุน้อยกว่าคุณ เป็นเด็กกว่าคุณ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณก็ตามอะค่ะ มีสติควบคู่กับหัวใจด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ราศีกุมด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ